ขอบคุณที่รับชมนะครับ ตอนนี้อยู่ใน Home Sweet Home นะครับ ก็ตอนนี้รู้สึกเขาจะมีอัปเดตนะ เห็นไหม เขาจะมีอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับตัวละครใหม่นะครับ แล้วก็ฝั่งของ Specter นะหรือว่าผีนั่นเองนะครับ เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ปิดเนี่ยครับขออภัยในความไม่สะดวก ขณะนี้ระบบกำลังปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์อยู่ เห็นไหมครับก็จะประมาณนี้ เข้าเกมมาก็จะประมาณนี้เลยสำหรับในตอนนี้นะเอาเลยครับ ตอนนี้ก็ Home Sweet Home ก็มีการอัปเดตปิดปรับปรุงนะครับ ตอนนี้เราเข้าเกมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตอนนี้เขาจะอัปเดตเกี่ยวกับตัวละครเข้ามาใหม่นะครับความสามารถก็จะแตกต่างกันนะครับ ก็จะมีในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะมีตัวเข้ามาใหม่ก็คือยูรินะครับ แล้วก็ฝั่งของ Specter นั่นเองนะครับ ก็จะมีพายน้ำนะครับประมาณนี้เลยนะครับตอนนี้ก็เซิร์ฟเวอร์ปิดปรับปรุงนะครับ ตอนนี้ก็ยังเข้าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวก็จะได้รู้แล้วนะครับว่าแต่ละฝั่งนี่เขามี skill ความสามารถหรือพลังอะไรนะครับโดยเฉพาะฝั่งของ Specter นะฮะพายน้ำนี่น่าจะมีอะไรเกี่ยวกับน้ำนะฮะเดี๋ยวรอกันเลยนะครับไม่ช้านี้เดี๋ยวได้รู้กันนะเดี๋ยวไปดูtrailer นะครับว่าเขาจะหลุดมี spoil ความสามารถอะไรหรือเปล่านะครับอยู่ดีก็จะโอ้โหถือกล้องอย่างนี้เลยนะพายน้ำก็นี่มีละอองอะไรละอองน้ำเปล่านะ เดี๋ยวไปดู trailer กันครับก็เป็นไงบ้างฮะสำหรับ trailer นะครับ ก็รู้สึกในฝั่งของ Specter นี่จะเป็นพายน้ำที่มีเกี่ยวกับพลังการปล่อยคลื่นน้ำหรือเปล่าอะไรไม่แน่ใจนะ อันนี้เดานะครับเดี๋ยวคนได้รู้แล้วฮะส่วนฝั่งของยูรินี่ก็คือเธอจะถือกล้องนะฮะตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ่ายไปที่ฝั่งของ Specter นะครับ ก็ไม่แน่ใจมันคือความสามารถหรือเปล่า หรือมันเกี่ยวกับอะไรกันแน่นะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ใช้ได้เลยนี่ครับรอลุ้นไม่ไหวแล้วอยากเล่นนะอยากเล่น <laughs> โอเคครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ